อยากได้ตัวสายสตามิน่านิ่งๆ ก็ต้องเจ้าตัวนี้เลยครับผมพ่อมดของเรานะ Wizardrod นะครับผมมาพร้อมกับคอมโบ 570 Bit This Ball นะฮะ เป็นตัวที่เก่งและโกงมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ควรมีไว้ใน deck นะ1ใน 3 ตัวทุกคนส่วนมากจะต้องมีละ Wizardrod 1ตัวนะฮะถามว่าณปัจจุบันยังสามารถใช้เล่นได้อยู่ไหม เดี๋ยวผมจะให้ไปลองเจอกับตัวใหม่ฮะ อย่างตระกูล CX นี่ดานเบรฟมาไปลองสู้กันเลย โดยดานเบรฟจะใช้คอมโบ 360 Bit Fat Wizardrod ผมจะลองใช้เป็น stock combo ก่อนนะฮะโอ้ชุด โอ้หมดแรงเร็วไปหน่อยนะครับสำหรับตระกูล CX มาเจอเจ้า Silver Wolf stock combo บ้าง ชื่อวันโกชุด เป็นตัวที่ผมชอบเหมือนกันนะครับ เจ้า Silver Wolf นะ <laughs> ไม่รู้ทำไม อาจจะไม่ได้เก่งมากนะ แต่ชอบชอบ จะพยายามเล่นให้เก่งให้ได้เลย แต่ก็เมื่อมาเจอพ่อมดของเราก็มีโอกาสเนี่ยเจ้าตัวพ่อมดเนี่ย ถ้าตามความรู้สึกผมนะ Bit This Ball เนี่ยถือว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ stock combo ของเขาอะแต่ก็ถือว่าโกงตั้งแต่ออกจากกล่องเลย <laughs> สำหรับเด็กๆที่เพิ่งเริ่มต้นเล่นอ่ะถือว่าเหมาะเลยนะครับสำหรับเจ้า Wizardrod อ่ะ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้แรงชุดอะไรมากครับ เน้นอยู่นานเลย เดี๋ยวผมลองปรับคอมโบให้ดูเนาะว่ามันโหดจริงไหม คอมโบแรก 160 Bit Ball 160 ก็จะช่วยในการเลี่ยงปีนขึ้นหลุมนะฮะให้เราไม่ตกหลุมง่ายๆ Wizardrod เมื่อได้ Bit Ball มาอยู่ในมือก็คือว่าโกงเลยฮะแหมหมุนแรงนะฮะพ่อมดของเรา ต่อไปครับ 960 Bit Hexa Phoenix Wing 360 Bit Lotus โอ้ไม่ออกครับไต่กลับมาได้ โอ้ เอ้า กระแทกเขาไม่ออกนะฮะ กระโดดขึ้นมาข้างบนแล้วไม่พอยังสะท้อนกลับกระโดด over finish ออกไปอีก แข็งแกร่งสุดๆครับสำหรับ Wizardrod 960 Bit Hexa เป็นคอมโบที่โหดใช้ได้ครับแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่ซื้อเป็น 3 ตัวแรกนะ อย่างน้อยต้องมี Wizardrod แหละติดไปใน deck นะครับผม จะขาดไปไม่ได้เลยนะครับก็ส่วนอะไรก็ค่อยๆเก็บสะสมไปนะฮะ ตอนนี้ก็จริงๆอ่ะมันก็โหดตั้งแต่ออกกล่องมาเลยนะ เพียงแต่ว่า Bit This Ball มันก็อย่างว่าเนาะ Bit This Ball <laughs> มันสูงอาจจะทำให้เรา burst ได้นะฮะ ก็พยายามเก็บอะไรครับ 90 Hexa แนะนำเลย